ถามเด้อ
สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับเดินทางมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่บ้านช่างจรวดครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายจริงๆ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ครับ
วันนี้เราก็จะมาตามความฝัน
อ่ะ
ช่างจรวดเหมือนเดิม
มื้อนี้เราก็มาตามความฝันช่างจรวดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
โค้งสุดท้ายของช่างจรวดเด้อค่ะ
เอาพร้อมยังนี่
พร้อมยัง
เอาไปแล้วนะนี้
อ่า
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาตามโค้งสุดท้ายเนาะงวด
ค่ะมาตามโค้งสุดท้ายของช่างเนาะค่ะเนาะ
วันที่ 16 มีนา 2567 FC ลงไปแล้ว2คลิป
ครับ
FC ว่าอยากได้ย้ำโค้งสุดท้ายเอาแน่ๆชัวร์ๆไม่เปลี่ยนตัวเลขแน่นอนครับ เลขความฝันให้ฟัง กับที่ฝันว่าเห็นเลข รางวัลที่1 6ตัว แล้วก็เลขท้าย2ตัว แต่เลขท้ายรางวัลที่1เลขหน้ารางวัลที่1จำไม่ได้จำได้แต่เลขท้าย049แล้วก็เลขท้าย2ตัว28
ครับ อย่างน้อยเนาะ
ครับ ครับ
04928 นะคะ
049กับ28 FC หลายคนว่ารอความฝันว่าจะเหมือนงวดที่แล้วไหม พอวันนี้จะมาเล่าความฝันตาข้างซ้ายขยิกอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
ที่นั่งอยู่ติ๊กติ๊กติ๊กซ้าย
สายน่าจะได้รับโชค
แต่ว่าครับฝัน ว่าที่ไปฝันคืนแรกฝันว่าเห็นเลขบนท้องฟ้า ฝันที่สองว่า ไปรับ เงินโปรยทานในงานศพ ครับ แต่ฝันคืนแรกเห็นตัวเลขโดยที่ไม่ต้องแปลความฝัน แต่ฝันคืนที่สองติดกันไม่เห็นตัวเลขเลย เห็นว่าได้แต่รับเงินรับทรัพย์รับทานที่เป็น พลูใบพลูกับกาลพฤกษ์แล้วก็มีมาไอ้ปูนแดง ครับ ก็เลยได้เลขตัวนี้ FC จำกันได้เนาะ เลขวันนั้นที่แก้บน76ไอ้
ย้ำ ยังเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ
79ยังเหมือนเดิมยังย้ำตัวเดิม
ค่ะ
ยังย้ำตัวเดิมอยู่ไม่
ค่ะ
ครับแต่ว่าเน
เปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง้
นมา9นี่ครับ
อืม
190กับ459แล้วก็049เลขความฝัน
เน้นๆครับพี่น้องครับ
ครับเน้นๆเขียนครับ
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
049นะคะเนาะ
ครับ
เลขช่างจรวด
เลขนี้ได้ประมาณวันที่9
04928
อืม
ฝันคือวันที่9ครับถ้าไปชนกับทุกสำนักก็ดีใจด้วยจะได้ช่วยกันภาวนาให้ออกเลขนี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
จะได้ตั้งจิตอธิษฐานให้มันออกไหม
แต่ที่อธิษฐานด้วยกัน เลขสำนักไหนที่มาตรงกันก็ เป็นมิตรผูกพันกันเนาะแสดงความดีใจทุกสำนัก
ค่ะหลายสำนักด้วยค่ะ
ครับที่เข้า
เลข 49
049แล้วก็มี459แล้วก็190
ค่ะ
ค่ะ
ครับถ้าใครเข้ากับตรงกับเลขช่างจรวดก็ยินดีน้อมรับยินดีกับทุกท่าน
น่าจะอันทั่วโลกทั่วไทยครับตรงนี้
อยากจะ ได้ถูกกันทั่วประเทศเนาะ ครับ อันนี้คือเลขแนะนำที่ใหม่กว่านี้ 160นี่เลขทู
ค่ะ
บเสียงทายแก้บนวันนั้น160แต่เลข190เป็นตัวเดียวกัน6กับ
เอามาแทนกันได้เนาะ
อ๋อ
9แล้วเลขประทัด วันนั้นที่ตรงกันเลขจุดประทัดได้
ค่ะ
459ตรงกับเลขแม่ของแม่เข็มทองที่ออก79ตอนนั้น
ค่ะ
ตรงกันโดยปาฏิหาริย์ แล้วก็84เป็นเลขประทัด เลขนี้เลข39ก็คือเลขที่จะสร้างองค์ปู่ สูง3เมตรยาว9เมตร ครับ
อืม
แล้วก็นี่เป็นเลขความฝันโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับงวดนี้ถ้าชอบเนาะ ผมชอบ9
ค่ะ
อืม
แล้ว
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี9
แล้ว28ล่ะค่ะ
28เป็นเลขฝัน ฝันเห็น2ตัวล่าง ตัวแดงๆ
อืม
ครับแล้วก็049อันนี้3ตัวหน้าจำไม่ได้ในความฝัน
อืม
แต่จำได้แต่แค่นี้
คือว่าฝันได้หกตัวเลยบ่ค่ะ
ฝันได้6ตัว
อืมแต่จำบ่ได้
แต่ว่าจำ ไม่ได้ พอตื่นมาปุ๊บจำได้แต่แค่นี้กับ2ตัว
อื
อาจจะไม่ต้องกลับเหมือนงวดที่แล้ว
ม ค่ะ
ครับ แต่ถ้าไปตรงกับเลขดังสำนักไหนก็ แสดงความดีใจด้วย
ค่ะ
จะได้ช่วยกันภาวนาให้เลขออกเนาะ
ตามที่ฝันมาหลายๆครั้งหลายๆปีเนาะ
ครับ
ถ้าฝันอย่างนี้นี่
มีโชค
มีโชคใช่ไหมครับผม
ครับฝันนี้มีโชค
โอ้
เพราะฝันถ้าฝันแบบไม่ต้องแปล เหมือนฝันงวดก่อนที่ได้เลข79ฝันเห็นเลขในมือ79เลยไม่ได้แปล
ครับ เขียนให้เห็นแดงจึ่งครึ่งเลยเนาะ
ครับในจริงครึ่ง ก็คือย้ำโค้งสุดท้ายไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน
ค่ะ
แต่ย้ำถ้าให้ย้ำก็ย้ำแค่3ตัว
อืม
ครับแต่ถ้า FC อยาก เราถ้ามีเลขในใจเนาะเลขที่ชอบและเลขที่ใช่อาจจะ ไม่ต้องจะทำท่านอาจจะชอบเลขนี้อาจจะชอบเลขนี้
ครับ
เลขนี้ก็คือเลขไม่เยอะเลขมี7ชุด ครับเอาไว้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วก็ได้เลขแล้วก็ซื้อไว้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่ให้พลาดเนาะ เลขไม่เยอะ
ช่างจรวดตั้งแต่ปล่อยเลข ตัวนี้ออกไปตั้งหลายวันเนาะ
ครับ
ผมอยากทราบว่ามีการฝันช้ำซ้ำบ่จังซี่นะบอกไทยบ่ค่อยชัดเนาะ
อ๋อ
ฝันซ้ำฝันดีบ่จังซี่นะเพื่อ
คือ ฝันแค่2วันติดแล้วก็ไม่ฝันอีกเลย
โอ้ไม่ฝันอีกเลยเนาะ
อืม
ครับไม่ฝันไม่มีฝันไม่มีเพิ่มเลข
โอ้ถือว่าเพิ่นให้แล้วเนาะ
เพิ่นให้แล้วให้
ค่ะ
ให้แล้วอยู่แล้ว
049 แล้วก็วันที่2ก็ไม่ฝันเห็นเลขอีกเลย
ถือว่าอยู่แล้วพี่น้อง
ค่ะ
ก็อยู่แล้วจับให้อยู่ครับจับ
จับไปอยู่แล้ว
ค่ะ
ให้อยู่แล้วก็ซื้อไว้ ท่านมีลาภแน่นอน
ซื้อ ลอตเตอรี่แล้วบ่ค่ะ
ซื้อแล้วครับ
โชว์ได้บ่ค่ะ
เก็บยังไม่ได้เอามาโชว์แต่ซื้อไว้แล้ว
อ๋อค่ะ
ขอบคุณเจพัตราสุชินพรำที่วันนั้นซื้อให้
อ๋อค่ะ
ซื้อให้จริงวันนั้น ท่าน
ซื้อให้วันนั้นเนาะ
ซื้อให้วันนั้นครับซื้อเลขนี้
วันที่เจ๊มาแล้วก็
ซื้อจริงๆ
49นะคะเนาะ49
049ได้3ตัวแล้วก็28ครับตอนนั้นก็มีเลขชอบ ถ้าชอบอย่างนี้ก็เนี่ยวงกลมเนี่ยนี่คือย้ำเรามาย้ำโค้งกัน
ครับ
1 2 3แล้วก็4แต่เรา ความเชื่อและความชอบ เลขที่ท่านชอบอาจจะไม่ใช่เลขที่ท่านใช่อาจจะไม่ชอบ
ค่ะ
ก็ ทั้งหมดเลยก็ได้หรือว่าเลือกตัวใดตัวหนึ่ง ในนี้ครับ เผื่อท่านมีโชคมีลาภได้สร้างปู่องค์ดำด้วยกัน5 บาท 10 บาทครับ
ค่ะ
ถ้าติดต่อได้ทางไหนบ้างครับผม
ติดต่อ เบอร์โทรค่ะ
098-121-5055
ค่ะ
เบอร์โทรช่างจรวดโทรได้ 24 098-121-5055 ครับ
อีกรอบค่ะอีกรอบ
โทรได้
เบอร์โทรช่างจรวดเด้อค่ะนี่ค่ะ
ครับเบอร์โทรใช่ครับนี่ย้ำโค้งสุดท้ายแล้วไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนตัวเลขแม้แต่ตัวเดียว
ค่ะ
ครับไม่เปลี่ยนแปลง
ครับตัวเดียวไม่เปลี่ยนแปลง อาจจะตรงเลข
อื
<laughs> ตรงเลขหลายอาจารย์
ม
เนี่ยตรงคือความที่ตรงเลขหลายอาจารย์หลายสำนักมาทำให้เรามีแรง บันดาลใจเนาะคือแบบ คือเลขที่ตรงกันเป็นเลขเป็นมิตรสัมพันธ์กัน
ค่ะ
ครับ
คือช่วยดันกันให้ออก ครับเป็นเหมือนภาวนาให้เลขได้ออกครับ
ค่ะ
จะไม่ว่าเลขคือเลขทุกคนเป็นเจ้าของกันทุกคนเนาะ
ค่ะ
ใครก็สามารถที่จะอยากได้เลขไหนก็เลือกเอาไปได้ครับเนี่ยตามนี้
ค่ะ
ครับแล้วก็ ให้อาจารย์ช่างจรวด
แคปไว้
ให้พรหรือให้ FC หน่อยครับผม
อ๋อได้ ก็อวยพรให้ FC ทุกท่านเนาะ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและทั้งใจเนาะ ครับแล้วก็ คิดหวังสิ่งใดก็ให้ประสบ ความสำเร็จโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ให้ถูกลอตเตอรี่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับเลขท้ายไปซื้อไว้อาจจะถูก3เลขท้ายหรืออาจจะ เพราะว่ามันมีหลายรางวัลเนาะ
ค่ะ
เลขที่ผมปล่อยไปงวดนี้ก็ให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ โค้งสุดท้ายแล้วไม่เปลี่ยนตัวเลขแน่นอนย้ำ
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนแน่นอน
ให้มีโชคมีลาภนำกันวันที่ 16นะคะ
ให้มีโชคมีลาภ ครับที่16ซื้ออะไรก็ได้ให้มี9
ครับผม
ค่ะ
ครับโอเคเนาะสวัสดีครับ
16 มีนา 67 เด้อค่ะให้
6 มีนา
ครับ
มีโชคกับช่าง
ขอ
เฮงๆมันๆในกันเด้อค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ช่างจรวดนะครับพี่น้องครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณ
ที่มา
FC ที่ได้ร่วมสร้าง ปู่ดำเนาะที่เคยได้โอนเงิน ของมาจากต่างประเทศเนาะครับ
ค่ะ
พี่นะครับ คุณแม่นะที่จะมามีนานี้แหละครับ
คุณแม่พรทิพย์กาเซอร์เนาะ
แม่พรทิพย์กาเซอร์
โอ
ครั้บที่ได้มาร่วมสร้าง ก็ท่านอยู่ก็จะไปต้อนรับ ประมาณ22 23 24 มีนาที่จะถึงนี้ครับขอบคุณ
มีนาเลยใช่ไหมครับผม โอ้ครับผม
แม่พรทิพย์เนาะ
ค่ะ
กาเซอร์ที่จะมาก็ช่างจรวดก็ มีแนวทางนี้แหละครับที่ เผื่อท่านอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ครับ ให้ FC
ของสุดท้ายแล้วก็
ดูไว้ มีโชคมีลาภทุกท่านร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนว
ค่ะ
ครับแค่ไว้
ทางในการเสี่ยงโชค
ครับไม่เปลี่ยนตัวเลข
ให้กับ FC ครับพี่น้องครับวันที่ 16 มีนาคม
ตัวเดิม
ค่ะ
2561 ยังฟันธงเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ครับ
เฮงๆปังๆไปในกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ฟังรวยๆครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีคร
สาธุสวัสดีครับ
สวัสัดีค่ะขอบคุณช่างเนาะค่ะนอกที่มา
บ
ครับ
ให้แนวทาง